ขณะที่ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดียิงโหด 4 ศพที่อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จากกรณีที่เกิดเหตุเมื่อช่วงค่ำของเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 8 เมษายนนะคะก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งในรถเก๋งค่ะยี่ห้อ Honda รุ่นซิตี้สีบอลเทาทะเบียนกร 3948 สุราษฎร์ธานีที่ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะวิทยุด่วนให้เฝ้าระวังตรวจสอบและสกัดจับเนื่องจากเป็นรถเก๋งที่ดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรกับนางสาวพนิดาหรือตั๊กนินนิยมค่ะซึ่งเป็นภรรยาและเป็นลูกสาวของนายธรรมรงค์ผู้เสียชีวิตใช้เป็นพาหนะหลบหนีหลังก่อเหตุค่ะซึ่งตรวจสอบพบศพนะคะพบศพนายบาสไม่ทราบชื่อจริงค่ะอายุประมาณ 22 ปีเป็นลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรวิเชียรค่ะกับภรรยาคนแรกนั่งที่เบาะซ้ายข้างที่นั่งคนขับในสภาพเบาะถูกปรับนอนเอนค่ะถูกคลุมด้วยห่มด้วยผ้าขาวม้าลายขาวดำที่ข้อมือทั้งสองนะคะถูกมัดติดกับด้วยสายสิญจน์คล้ายกับการมัดตราสังค่ะและมีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณขมับขวาจึงประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 8 เข้าตรวจสอบค่ะนอกจากนี้นะคะภายในรถยังพบกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ 1 นัดค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าภายในวัดไกรสรเขตรารามได้มีพิธีตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายธรรมรัตน์วิเชียรอายุ 48 ปีพี่ชายดาบตำรวจอรรถพรที่เสียชีวิตจากเหตุยิงต่อสู้เป็นคืนแรกครับนอกจากนี้พยานที่อยู่ภายในวัดให้ข้อมูลว่าช่วงเวลาประมาณเกือบ 3 ทุ่มได้มีชายปริศนาเดินลงมายังศาลาที่จัดงานศพแล้วบอกญาติในงานว่าฝากจัดงานศพให้หลานด้วยพร้อมทั้งบอกว่าหลานอยู่ในรถชาวบ้านจึงได้ขึ้นไปดูก่อนชายคนดังกล่าวจะอาศัยช่วงคนแตกตื่นหนีหายไปซึ่งคาดว่าชายคนดังกล่าวน่าจะเป็นดาบตำรวจอรรถพรผู้ก่อเหตุโดยจากการสันนิษฐานผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนขับรถที่กลุ่ม ผู้ก่อเหตุใช้ก่อเหตุเข้าไปถล่มยิงบ้านผู้ใหญ่บ้านโดยระหว่างปะทะผู้เสียชีวิตไม่ได้ลงจากรถคาดว่าน่าจะถูกคมกระสุนของผู้ใหญ่บ้านยิงทะลุรถเข้ามาทำให้เสียชีวิตก่อนดาบตำรวจอรรถพรจะสับเปลี่ยนรถและนำร่างมาไว้ยังจุดดังกล่าวครับ ล่าสุดศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้อนุมัติหมายจับ2คนร้ายมีนายมานพว่างงานอายุ57ปีชาวอำเภอคีรีรัตน์นิคมและดาบตำรวจอรรถพรโดยพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญราชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ดาบตำรวจอรรถพรออกจากราชการไว้ก่อนข่าวแจ้งว่าตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้ได้โดยวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อติดตามคดีอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมก่อเหตุซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ติดตามจากทาง NBT South ครับ